โอเคนะครับคนดูสวัสดีทุกท่านด้วยเลยครับวันนี้อยู่ผมEgqZX2นะครับผมวันนี้ก็ จะมาทำคลิปประกาศชี้แจงนะครับซึ่งคลิปนี้จะไม่ได้ตรงไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าจะมาประกาศมันเป็นด่วนจริงๆนะครับก็คือ พี่จะมาบอกนะครับวิธีการที่เราเนี่ย เล่น map พี่นะครับคือบางคนอาจจะแบบโดนรีเวลตอนเซิร์ฟ shutdown อะไรแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดของ ระบบแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดของพี่เองด้วยนะครับซึ่งมันหาทางแก้ไม่ได้จริงๆนะ ก็พยายามหาทางแก้กันอยู่นะครับตอนนี้นะซึ่งตอนนี้พี่ก็ได้แค่ จะมาสอนน้องๆนะวิธีการป้องกันนะครับในการที่เราเนี่ยจะแบบเล่นแล้วไม่ให้โดนรีเวลเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับก็อย่างแรกนะครับผมเวลาเราฟาร์มเซนเนี่ยนะครับ เราพี่แนะนำนะครับให้เราอะทำการกดปุ่ม save ทีนึงนะแล้วก็เวลาเราจะออกเกมนะครับหรือเวลาเราฟาร์มเซนเนี่ยให้เราทำการเปิดหน้า stat นะครับแบบนี้นะ แล้วเราก็ แคปรูปเอาไว้นะครับแคปรูปแบบนี้เอาไว้นะคือเวลาแบบถ้าแบบโดนรีเวลอะไรเงี้ย พี่จะได้เอาเวลคืนได้นะครับเราได้เอาเวลคืนให้น้องได้นะครับผม คือแนะนำฟาร์มเสร็จให้แคปหลักฐานเอาไว้ดีกว่าเนาะแบบทุกครั้งที่ฟาร์มเสร็จเลยเนาะให้แคปหลักฐานไว้นะครับผมแล้วก็วิธีการออกเกมเนี่ยอย่าไปกด Ultimate F4 หรืออะไรอย่างงี้นะพี่แนะนำให้กด leave game แบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็กด leave ไปแบบนี้เนาะ โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือ การอัปเดตของเซิร์ฟเวอร์นะครับอัปเดตของ map พี่เนี่ยจะไม่มีกำหนดการที่จะตายตัวนะก็คือพี่แนะนำครับให้น้องๆเนี่ยเข้ามาใน Discord Serve นะครับ Discord มันจะมี Discord Map อยู่นะครับ Discord Map ก็ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับคนดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ Discord Map นะก็อยู่ตรงนี้กดเข้ามาได้เลยนะครับที่ Discord Map นะครับผมเพราะว่า Discord Map เนี่ยนี่จะมาในส่วนของแจกโค้ดด้วยนะครับแจกโค้ดแจก ประชาสัมพันธ์เรื่องต่างๆเวลารีเซิร์ฟเนี่ยจะได้รู้กันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่ใน Discord นะถ้าเราเชื่อพี่รีเซิร์ฟเนี่ยแล้วอาจจะให้บางคนเนี่ยโดนรีเวลได้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เวลชดเชยนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้พี่มาแจ้งประมาณนี้นะโอเคนะครับคนดูก็แค่นี้แหละ <laughs>
<laughs>